10 กรัมเราผมว่าใหญ่ไปนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนครับลองดูครับ ปลาเป็นฝูงเลยครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับ เปลี่ยนเป็น 7 กรัมนะครับ โดนครับโดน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 จริงๆเลยครับโอ้ นะครับ นู่นครับไล่ลูกปลาอยู่ครับ นั่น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 อยู่ใกล้ๆตรงนี้ครับ นี่ครับ3 นิ้วครับ นะครับ3 นิ้วเลยครับ6 ตัวได้กับข้าววันนี้แล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาที่ปากน้ำบ้านในไร่นะครับ วันนี้น้ำลงครับ จะลองมาตกแบบไมโครจิ๊กดูนะครับ วันนี้ผมจะมีติดมาเป็น10 กรัมกับ7 กรัมครับ ลองดูครับน้ำลงน้ำน้อยนะครับ น้ำค่อนข้างใสครับ ไม่ขุ่นใช้เป็นไมโครจิ๊ก 10 กรัม ตัวนี้เป็นไมโครจิ๊กไมโครเวฟของวินเทอร์บริษัทริกเกอร์พัทยานะครับเนี่ยครับ เหมือนปลากระมงที่ไล่กัดลูกปลาอยู่ครับเดี๋ยวลอง10 กรัมดูครับ10 กรัมถ้าใหญ่ไปค่อยเปลี่ยนเป็น7 กรัมนะครับ แต่กลัวมันจะเกี่ยวครับตอนนี้ไม้เยอะอยู่ ลองดูครับ ตีในบึงในช่องอย่างเงี้ยครับ ลองดูครับ ไม่ช้าครับ มาปุ๊บเราก็ลงมือปั๊บเลยครับ ช้าอยู่ใหญ่ เนี่ยครับ แคบๆอย่างเงี้ยครับเผื่อมีลูกปลากระมงอยู่นะ นั่นนั่นโดนครับโดนโดนจริงๆด้วย เอ้าหลุด น่าจะใหญ่ไปนะครับ ปลาเป็นฝูงเลยครับ10 กรัมเราผมว่าใหญ่ไปนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนครับลองดูครับ ปลาเป็นฝูงเลยครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับ เปลี่ยนเป็น7 กรัมนะครับ ผมไม่เคยใช้สีชมพูนะครับวันนี้ลองสีชมพูดูครับ7 กรัมครับ ไม่รู้ปลาจะกินไหมครับ ตัวนี้ก็เป็นของ วินเทอร์เหมือนกันนะครับ ไมโครเวฟครับนี่ครับ7 กรัมครับ ลองดูครับลองดู เมื่อกี้โดนไปแล้วนะครับแต่ว่าเหยื่อน่าจะใหญ่กว่าปลานะครับ หลุดเฉย โดนครับโดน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 จริงๆเลยครับโอ้ย เห็นไหมครับ กระมงครับ เรียบร้อยไซส์สวยด้วยครับเห็นไหมครับ นี่ครับไซส์สวยเลยครับ7 กรัมนะครับ ไซส์สวยเลยเห็นไหมครับนี่ครับ7 กรัมสีชมพูนะครับ กระมงไซส์สวยเลยครับผมว่าแล้วเดี๋ยวเราเก็บปลาก่อนนะครับ แป๊บนึงครับ ไซส์สวยเลยครับกระมงจริงๆด้วยครับ นี่ครับ เหยื่อเป็นของวินเทอร์ พิกเกอร์พัทยานะครับ เราต้องเก็บปลาก่อนครับไม่งั้นโดนทรายครับเดี๋ยว ไปครับลุยต่อ ปลาอยู่ น้ำตื้นๆนะครับ นี่ครับน้ำตื้นมากเลยนะครับแล้วก็เป็นช่วงน้ำแคบนิดเดียวครับ ไมโครจิ๊ก 7 กรัมนะครับลองดูครับ ที่เราได้ปลาแกงมาตัวหนึ่งแล้วนะครับ โดนอีกแล้วครับ อีกแล้วครับตัวที่สองครับโอ้หลุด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 โอ้ไปแล้วครับ ไม่ทันครับเสียดายมากครับ ทำไม นั่นครับนะครับ ตามอีกแล้วครับเป็นฝูงเลยครับ นั่นครับโดนครับโดนเห็นไหมครับปลาตามเป็นฝูงเลยครับ รีบเอาขึ้นครับเดี๋ยวหลุดอีก นี่ครับ ตัวที่สองครับ ตามเป็นฝูงเลยนะครับเมื่อกี้ สองตัว ปลาอยู่เป็นฝูงเลยนะครับ ถ้าผมใช้วิธีโยกโดยไม่ต้อง นั่นมาครับให้ตอกถึงพื้นแล้วก็โยกครับ มองเห็นเลยนะครับเมื่อกี้ปลาเนี่ยโดนอีกแล้วครับเห็นไหมครับ กิ่งไม้ครับ รีบครับโอ้ไซส์สวยอีกแล้วครับตัวนี้ใหญ่เลยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ไซส์สวยเลยครับ micro jig 7 กรัมนะครับ ฟิกเกอร์ครับโอ้ นี่นะครับตัวใหญ่ก็แรงเยอะครับเอ้าหลุดพอดีเห็นไหมครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บนึง ผมจะหล่นน้ำแล้ว นี่ครับไซส์สวยครับตัวนี้ เห็นไหมครับ กับ micro jig 7 กรัมนี่ครับกระมงไซส์สวยครับ อยู่ในช่องตรงนี้ครับ ลมแรงมากครับตียากนะครับตรงนั้นจะมีกิ่งไม้ มีโอกาสเกี่ยวได้นะครับ โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับไซส์สวยอีกแล้วครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ไอ้ยะ นี่ครับ ของฟิกเกอร์พัทยานะครับ ไซส์สวยอีกแล้วครับ ต้องตี เรียบร้อยครับ กิ่งไม้เสร็จเลยเรา เหยื่อเด็ดเราเสร็จแล้วครับ กิ่งไม้แล้วครับไม่รู้หลุดไหมครับ โอ้โหติดแข็งเลยครับเดี๋ยวปลดก่อนนะครับ เมื่อกี้ติดกิ่งไม้ครับตาเบ็ดหักเลยครับเดี๋ยวเปลี่ยนตาเบ็ดก่อนนะครับนี่เหยื่อนะครับ เปลี่ยนตาเบ็ดนิดนึงครับนี่ครับเบ็ดหักไปแล้วครับ เบ็ดหักไปแล้ว ใช้เหยื่อเดิมแต่เอาตาเบ็ด จากอีกตัวมาใส่นะครับ อันนี้ตาเบ็ดเรา คงตาเบ็ดหมดแล้วด้วยครับ โอ้ เหลือตาเบ็ดนี่ครับไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่าครับ ไว้ครับ อันนี้ดีกว่าครับเอาตาเบ็ดจากตัว10กรัมเนี่ยครับไปใส่เดี๋ยว เก็บไว้นะครับไว้เอาสปิดวิงได้ครับ ลมแรงมากครับวันนี้ เรียบร้อยครับเปลี่ยนตาเบ็ดแล้วครับ ลุยต่อได้ครับ เดี๋ยวรอกล่องเหยื่อไว้นี่ครับ ไปครับลุยต่อกัน เดี๋ยวเราเดินไปที่เนินทรายนั่นครับแล้วก็ตี รอบๆแนวตลิ่งนั้นนะครับลองดูครับ น้ำลึกไหมครับถ้าน้ำลึกก็ถอย ดูเหมือนตื้นนะครับแต่ไม่ตื้นนะครับลึกอยู่นะครับนี่ครับว้าว น้ำลึกอยู่นะครับโอ้โอ้ เดี๋ยวเราวางกระติกไว้ ประมาณตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าน้ำขึ้นเราจะได้รู้ว่าน้ำเยอะ เอาครับ นู่นครับลายลูกปลาอยู่ตรงนู้นนู่นเห็นไหมครับ ลายลูกปลาอยู่นะครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องเดินไปหย่อน ตรงนู้นนะครับ นั่นมานี่แล้วครับ นั่นครับไล่ลูกปลาอยู่เห็นไหมครับ นู่นครับไล่ลูกปลาอยู่ครับ นั่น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 อยู่ใกล้ๆตรงนี้ครับ อยู่ใกล้ตรงนี้ครับ โดนครับ โดนแล้วครับนี่ครับ มาอีกแล้วครับ โอ้น้ำมาแล้วครับ หลุด น้ำมาแล้วครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวถ้าน้ำ ถ้ากระติกนี่เลื่อนนี่เราต้องหนีนะครับ ซ้าย น้ำมาแล้วจริงๆด้วยครับ น้ำมาแล้วครับ เราต้องหนีแล้วครับหนีน้ำก่อนครับ นี่ครับ น้ำมาแล้วนะครับ หนีน้ำกันก่อนครับ น้ำมาสู้ไม่ไหวนะครับเราต้องหนีนะครับ วนๆอยู่บริเวณนี้นะครับ โน่น โน่น โน่นอีกแล้วครับไซส์สวยอีกแล้วครับรู้สึกตัวนี้จะ ใหญ่กว่าตัวอื่นนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับไซส์สวยเลยครับ ไซส์สวยมากครับตัวนี้ เต็มเต็มครับ วินเทอร์ครับ ติดเต็มเลยนะครับไม่หลุดนะครับ ติดเต็มเต็มเต็ม ติดตรงส่วนหนาพอดีครับ คงต้องกลับแล้วครับวันนี้ ฝนมาอย่างหนักแล้วครับผมก็ไม่มีที่หลบด้วยครับเดี๋ยวให้ดูผลงานกับข้าวเราวันนี้นะครับ กับเหยื่อไมโครจิ๊ก สีชมพู7 กรัมของ ฟิกเกอร์พัทยานะครับเหยื่อวินเทอร์นะครับเก็บก่อนครับได้ยินเสียงฝนไหมครับอย่างหนักแล้วครับ มาดูกับข้าวกันครับวันนี้ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ นะครับ 1 2 3ครับ สี่ สี่แล้วครับ สี่แล้ว สี่แล้ว ห้าครับ ตัวนี้สวย ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่สุดมั้งครับ โอ้ โอ้ อย่าดิ้น หกครับ ทั้งหมดหกตัวนะครับ เห็นไหมครับท่านครับ เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยครับ เรียบร้อยครับ ผลงานวันนี้เรามีหกตัวครับ กระมงไซส์สวยๆครับ ถ้าฝนไม่ตกน่าจะตกได้อีกนะครับ แต่ฝนมาแล้วครับ ยังไงต้องหนีก่อนนะครับ วันนี้กับข้าวได้แล้วครับ สอง สาม สี่ เดี๋ยวให้ดูครับ ตัวหนึ่งประมาณนี้ครับ 3 นิ้วครับ นะครับ 3 นิ้วเลยครับ หกตัวได้กับข้าววันนี้แล้วครับ ไปก่อนนะครับ คลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ